การกระเทยที่เกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดง่ายๆดี
เป็นไงล่ะ
เห็นนี่บอกอยู่โรงพยาบาลทำคลอด
เออ
เด็กน้อยตกปอกออกมาผู้ชายเห็นบอก
เออ
ผู้ชายแท้มันสิให้อู้แม่อู้แม่
เออ
ท่านกระเทยตกปอกออกมาคือให้ว่าคุยคุยคุย
เอาจังซี่ เด้อนั่งเด้อเฮ็ดท่าแปลกประหลาดที่สุดสิให้อีกสามตัวนี่เฮ็ดนั่นมันสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดเฮ็ดเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง
อ่าตัวอย่าง
นี่
อันนี้ตัวเหี้ยภาษา
นี่
ตัวเฮีย ตัวเขาได้ตัวเขา
เล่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 
สู้เห็นตัวอย่างวะ สู้เห็นตัวอย่างวะ
ลุย
ฮะ
ลุย
แม่
ฮะ
ใส่ใบล่าออกมาบ้าผู้สิเขียน
ไม่ต้องเขียนดอกคุณล่าคุณไล่ออกแล้ว
เอาแล้ว
มา
มาเป่ายิงสูบเลี้ยงคิ้ว
เอาโอลิลาตาแป้งสามตัว
น้อย โอ้น้อย
เอ๊
อ้าวมึงที่หนึ่ง
เอา
มึงที่หนึ่งมึงแปลกกว่าหมู่
มึงเห็นบ่ตัวอย่าง
มึงเห็นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องผ่อนเปลือกกูสู
หนูมันเป็นใครหีลูกแตกหรอบ่ลูก
กูสิให้อีนี่เป็นกรรมการเด้อ
เออ
ว่ามึงสิเฮ็ดทานบ่
เออ
เออ
ซื้อหยังเกาะ
ซื้อลูกตัน
รูดตัด
กูอยากเห็นหน้าแม่มันแย่กูตั้งนั่นอยู่ใส่
ซื้อโลตัส
โอ้
โลตัส
เออตัด
โอ้ยอันนี้น้องพิกซี่
งั้นอีนี่ซื้อโลตันเดอสัน
เอากับลูกหมู
เอามึงยันแพ้น้องตี
เอานั่งผ้าถอด
อ๋อ โอ้ยันเกือบพังเนาะซื้อมาสามพันสี่พัน เอาเอา
หนูไปเอาเงินลูก
โอ้ใส่ละแม่มันสูง แม่ โอ้ กูเบิ่งซ่องแล้วสมพอลูกเด้าดีปานนี้แม่เป็นแต่หีเขี้ยวว่าซั่น
แม่ เห็นหน้าแม่ว่าอะไรแล้วไปเห็นหน้าพ่อวันนี้ดิ
แพ้วแพ้ว
เบิ้งดวงแล้ว
ฮะ
ว่า
ที่ในบอลคนที่สอง
เออ
แบบนี้รวด
โอ้ย
อะไรลูก
กระเทยเต็ม
เพลงผัวมาโอเคค่ะแม่
มาเบิ่งมาเบิ่งกระเทยเถ่าสิเต้นไหนเบิ่ง
โอ้ยเอื่อย
อืม
ตั้งแต่นี้ละบา
แม่แล้ว มีปัญหาหอดกับแปดที่หามึง เอ้ยน้อยเอ้ยยังเอ้ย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 เด้อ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 
ตายวะตายวะตายวะ โอ้ยว่ากี่ไร่ครับแท้ ตีขาออกแล้วก็ลูกเต้าแหม
ว่าจะเป็นโง่ค่ะว่าอีหามึงสู่ห้องได้หน่อยกับบ่ได้
เออ
เออ เออ
มา
มาอีหยอง
แก้ผ้างูเห็นกูแน่
อีหยอง
น้องเจียนายมันเร็ว
อีหยองสิแกกูบ่
ไปไป
กูบ่อยากขึ้นสภาพกูเห็นเด้
เบิ่งย่ำเบิ่งย่ำไหนกับยุบมาค่ะก็อีเดีย
ไป มึงเป็นผู้เสด็จไปทอดเอ็ดน้ำมูบะสู
บ่ได้ไปกันนอนตายอยู่นี่ละมึง อ้าวอีนี่กระถอดเกิบ หลังจาก หลังจากที่เขารอดตายมาแล้วหนึ่งครั้ง
เอ้ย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 เด้อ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 
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
นมัสการไหมคะ
มดเด้อมดเด้อมาจากวัดไหนหลวงพ่อ
อยู่วัดไหนเจ้าค่ะ
โอ้ยไอ้ห่ามึงกูว่ามันผีแล้วมันจะมีน้อยๆนะ
น้องน้อง มาเอา
ปากปากก็สิแก้หน้าให้เขา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
มานี่มานี่เขาไม่ได้เอิ้นมึง
นี่
แน่
นี่
เขาไม่ได้เอิ้นมึง
แน่
มึงคนนั้นเนี่ยเรา
แม่มึงบอกหันเดาอีห่า
เออ
ไปแล้ว
เจ้าจะว่าเห็นท่าคอยเด้า
มาเร็ว
สาม จะแพ้หนึ่ง
ฮะ
สามจะแพ้หนึ่ง
โอ้ยจำสูมันร่วมกันมาเป็นกูซะ
แม่นบอก
อืม
เออไป
ลุย คุณพ่อคุณพ่อวันนี้นี่สิสี่ขาเลยเนาะ
กูว่าลุกแค่นั้นวันนี้ ตัวเขาเด้อแม่เด้อ
จะแพ้ของเขา
มาขึ้นของกันเถอะ เอ้ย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 เด้อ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 
โอ้ยอีห่าลวกมึงเอ้ย ตายละไม่มันหักละบาน
กูว่าแล้วว่าจะกินไก่หลายหลาย
ไม่เพิ่นหักเลยอีห่ามึง
ค่าตัวสองร้อยยังเป็นแน่
ตีลังกาอีหยัง
ตายแล้วโอ้ยเนาะ
เอาทั้งทางลงจังสันนะ
ขอโทษหลายๆเด้อคอนไว้
เฮ้ย
ใส่
เยี่ยมมาก
เลิศว่า
เร็ว
มามาแก่นายเขาเนี่ยหาเกียง
มาแก้ได้มันตลกแน่จะมันขี่ไล่ตีลังกาเข้าทั้งหลังมันตีเอาทั้งขางลง
เออ เออ นี่ล่ะ
หรอก
แม่แม่ขอแก่นายอยู่คนหนึ่งนะลูกเด้อ
โอ้ยอย่าว่าแพ้ซีเด้อสู
เออ มันแค่ชี้เนี่ยมึงตายโลด เอ้ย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 เด้อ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 
ตบมือดิหมูหมูผ่านไหมคะลูกผ่านไหม ผ่านค่ะ ตายปะตายปะ
แม่แม่แม่ขอจองไว้นะเนี่ยจะเอาไปอยู่วงด้วยแล้วนะ
ก็เอาเอาเมื่อน้ำหลดซักอยู่ว่า
น้องโลตัสแสงทองฟินแลนด์ เลยเอาเสียงปรบมือให้น้องเลยค่ะ เก่งมากลูกนะมาอาจารย์ลังสิงน้ำยามาที่เนี่ย ฟาดลูก ป้าดรับลูกมันกันแต่ลูกสาวเนี่ย
กลัวสิไงเนาะเป็นกระเทยเก่งตะน้อยป่านนี้
โตเกียวเอ้ยโตเกียว มึงอย่าเห็นเป็นเปลี่ยนยางเด้อเกียว อ้าวอาจารย์เจ้า เสียงแค่ยังว่าเสียงเสียงพิษยังปลา เอกลักษณ์นำคณีแค่แดนอีสาน ผู้ใดว่าภาคอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าภาวะ เดินมาฟังด้วยหู เชิญมาดูด้วยตาเอกลักษณ์นำคณีแค่แดนอีสานแสน เอาเด้อท่านนี้ละพ่อเอาเด้อท่านนี้ละแม่ฟังเสียงยาวละฟังเสียงยาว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 ฟังเสียงเจ้าฟังเสียงเจ้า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 น้องเสียงบอกฟังเสียงเจ้าเจ้าน้องเสียงบอกเป็นจังหวะเออได้ทำนองทำนองใส่บอกรับเสียงเสียงฟังดอกฟังฟังลองทำลอลอลอฟังบอกว่าพี่น้องพี่น้องมาฟังเสียงกันเสียงแค่ดังก็เป็นจัด จัด จัด จัดจัดจัด จัดจัด จัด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 แค่เป้าเจ้าอันมาลังกันที่เจ้าวัน กันบอกกันที่มันมัวเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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  เจ้าหัวกันพี่น้องพี่น้องมาพอ ใส่ ใช้สักพักอยู่ชักมือฟังแล้วยังจึงอย่าไม่ต่อกันเด้อท่านก็ได้ว่าเก่งบอกว่าบอกว่าอันมา ทางของเสียงคนที่นั่นคนที่นั่นว่านั่นนั่นมาว่าไงใส่เด้อ เมื่อว่ามันเต็มที่สุขีมันสำคัญเดียวว่าเอ้ยนั่นพี่น้องพี่น้องมาฟังเสียงบัดนี้นั้นบัดนี้นั้นเป็นน้ำมันเสียงแค่สุขเสน่ห์แค่พอแค่พอเจ้าทำมาลังกันที่เรา มาสักพักที่ก็ให้ดีลูก มาถึงมาถึงเราจะมาก็เลย เยอะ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  วันนี้ วันนี้ของภาคอีสานวันนี้ของภาคอีสาน เสิร์ฟ มอนพี่น้อง เอาได้สองคนละตีลูกนะ สองคนอะไรน้องสาวบอกค่ะ แถวทั้งนั้นแถวทั้งนั้นเด็กมาแต่มาซิมาเสือมาเสือมาเสือมาแต่เพื่อจะแม่ เป็นคนแม่บอกเลยยายาใส่ไล่เป็นคนแม่แล้วว่าใส่ไล่เป็นคนแม่แล้วเสือเจ้าเสือเจ้าก็สาวพาพาเด้อพี่น้องพี่น้องจะต้องไปแม่เด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่เด้อคุณพ่อเด้อเด้อคุณแม่ กูว่ามันเห็นแม่ก็พอมันเจ้าสกัดมันทักตัว แม่ก็เป็นพี่น้องพี่น้องฟังสิและสอย สอยสอย สอยสอยละพี่น้องฟังสอย สอยสอยละพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่ บินพวงไปอ้อย ผู้ใดอยากได้ผัวเด็กน้อยขอเสียงแน่เด้อ นี่ สู่เขาได้อีก นี่ แต่ชุดกินทาเต้นก็ออกไอ้ซุปเปอร์ นี่ นี่
ประกาศก่อน
ประกาศยังไง
อันพี่น้องผู้ใดลูกน้อยเด้อประกาศทุกหมู่ทุกคน ว่า ให้ลูกนอนหลับทุกคนจะเห็นกัน เห็นบ่ล่ะคนเห็นคนแต่ท่าใดท่าใด
สวยไหมล่ะ สอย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 พี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยไข่เป็ดก็เอินไข่เป็ดไข่เป็ดก็เอินไข่เป็ดไข่ไก่ก็เอินไข่ไก่ไข่ไก่ก็เอินไข่ไก่แต่ไข่คนคือเอินไข่หา อ่ะ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยอีตีมาอีตี
เออ
คุณหัวหน้านะคะ
อีห่านี่บ่มากสอยจะโดนตี
โอ้โหอยู่
กูอยากมันแปลกเนาะแม่ อันซอยสอย ผู้บ่าวซ้ำหน่อยว่าหูจักกระเทยหัวโปก
เออ
เออ
บัดท่าเขาจับประโยค
เออ
ใหญ่ยาวเรียวเสียวบาดใจ เอียง
ซอยฝากผู้เฮ็ดประกันชีวิตไว้แน่
ซุ่มเพชรประกันบอก
เออ
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย สาวซ้ำน้อยบ่หูจักประกัน เอ ไอ เอ
เออ
บัดท่าผู้ชายพาไปสีจนเซ่
จ้า
ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ เอ๊ะกูสอยสองก่อนก็รู้ไปหัว
ให้สอยน้ำแน่
อ้าว ฮะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
นกแต่แต่บินขวมห้อง ผู้ใดอยากสีมือกลองขอเสียงหนะคะ
อีลุยลุยกูก็อยากกันอยู่ลุย
อีเมยางมึงติดติดหัวกู
กูก็อยาก
เนาะเฮ้ย
สูสู
ไม่อย่างแม่
สีตะมือกองบ่
ไม่อย่าง
ไปสีมือเบียดน้ำแน่แล้วสู
โอ๊ย แม่ แม่
ฮะ
โทรหาเมียบัดไหนก็ว่ากูก็ว่าได้สี่มึงจักเทีย ไม่งั้นก็มีแต่นอนด่าตะกันโทรหากันมาเถียงกันกับเมียว่าบ่ได้สี่จักเทีย
เถียงกันกับแฟน
แม่
ด่าเขาว่ากูบ่ได้สีมึงจักเทียวว่าตี
เออ กูคอยแต่ว่าจะไปเคาะประตูอยู่พ่อหนูช่วยได้นะ
แม่แม่ แม่แม่สร้างเมื่อกองเอาเงินให้อีเด็กไม่สอยดู
ฮะ
เออเออ
ไหน
ออกสักงานล่ะ
เออ
อะออกสองสามงานแล้วสอยให้เพิ่นฟังกันน่ะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย โมนกแต่แต่บินขามกุกพ่อ ก็บอกแล้วอย่าเต็มคาราเบล ยังบอกเขาบอกไม่อย่างเงี้ย ก็บอกแล้วอย่าเต็มคาราเบล ก็ด่ากูจัง
กูเห็นตอนเขาลงเฟซบุ๊กจะเป็นเมียมันหยังคาราเบลคาราเบล
เต็มคาราเบล
อืมอิหยังก่อน
เต็มเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
จ้า
มันแปลว่าอย่างอ่ะ
ว้าวกระชุ่มเมาเมากระคักหัวจุกกาแฟ
เออ เออ
หัวจุก
เมาจนว่าเต็มเมาจนว่าล้นเมาจน ที่นั่นนะ
โอ้คือมึงน่ะบอก
ฮะโอ้ดูว่าเมาจะเทียเด้อ
เออ เอ้าลงแบบไหนมาที่เนี่ยชัดไว้